คุณครูแก้วตาจันสุข หรือครูแดง ครูชำนาญการพิเศษปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอน โรงเรียนบ้านโคกสนวน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ประวัติการศึกษา จบการศึกษาประถมศึกษา โรงเรียนทบอ สองเหล่าสร้าง อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี จบการศึกษามัธยมศึกษา โรงเรียนวินิตศึกษา อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี จบการศึกษาปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยครูเทพสตรี จังหวัดลพบุรี มีบุตรหนึ่งคน คือนางสาววันธิดาเติมงาม ประวัติการรับราชการ คุณครูแก้วตาเริ่มบรรจุรับราชการในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านโคกสนวน ตำบลโคกสนวน อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ รวมอายุราชการจนถึงปัจจุบัน สามสิบเจ็ด ปี แปด เดือน คุณครูแก้วตาเป็นครูที่มีความเมตตา มีระเบียบวินัย เป็นคนตรงเวลา อุทิศเวลาในการปฏิบัติราชการ ดำรงตนอยู่ในคุณธรรม จริยธรรม และศีลธรรมอันดีงามตลอดมา คุณครูแก้วตาได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวิติยาภรณ์ช้างเผือก และเหรียญจักรพรรดิมาลา ความภาคภูมิใจตลอดระยะเวลาที่เป็นครูคือ เห็นลูกศิษย์ประสบความสำเร็จทั้งชีวิตครอบครัวและชีวิตการทำงาน รู้สึกภูมิใจทุกครั้งกับการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจนประสบความสำเร็จ ภูมิใจที่ได้เป็นครู และเป็นครูคนแรกของโรงเรียนบ้านโคกสนวน ที่ได้รับวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ
ตะวันส่องใสแดดฉายลงมาทาบทาทิวทุ่ง แผ่วลมผ่านโปรยเหมือนโปรยกลิ่นปรุงดอกฟางหอมลอย ดอกหญ้าดาววับวาวทาเกลือนเหมือนดังหยาดพลอย แต่นิดต้องน้อยรามณีร่วงรู้พัดพลายลงดิน จะอยู่แดนไหนสุดฟ้าแสนไกลก็นึกถึงถิ่น แก้วแดนแผ่นดินที่เราจากมาเนิ่นนานแสนนา ดอกหญ้างามงดงามดังก่อนหรือร้อนร่วงราง แดดร้อนดินแล้งลมระงมแผ่วพานบ้านนาป่าเขา ทุ่มกายทุ่มใจเข้าโหมแรงไฟหัวใจแรงเรา ยิ่งสร้างยิ่งทำระกำหนักเบาดิ้นรนพ้นทาง เจ้ามิ่งขวัญยิ่งวันยิ่งเดือนยิ่งเลือนยิ่งราง ทอดทิ้งทุ่งร้างวันและวันผ่านเยือนเหมือนเดินทางไกล ตะวันส่องแสงสาดแสงลงมาทาบทาทางใหม่ ร่วมจิตร่วมใจก้าวไปก้าวไปฝ่าภัยร้อยพัน มิ่งขวัญเอ๋ยหัวใจเรามันเหมือนทานตะวัน เจิดแสงแรงฝันกลางระวีตะวันสีทองส่องใส เจิดแสงแรงฝันกลางระวีตะวันสีทองส่องใส
ฝากหัวใจให้กันเอาไว้ก่อนที่เราจะต้องห่างเหินไป เพื่อว่าเราลำบากอยู่หนใด หัวใจก็ยังมีคนดูแล อาจจะมีบางคราวเราพบใครใหม่เกิดหวั่นไหวไปตามประสาคนไกลกัน แต่เรายังมีใจ กันไว้ไม่หวาดหวั่นจะไม่เหลือดวงใจที่คิดเพื่อใคร สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดูเสมอหากเราเผลอลืมไปแล้วดวงใจจะหา ย มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ ฝากหัวใจให้กันเอาไว้ก่อนที่เราจะต้องห่างเหินไป เพื่อว่าเราลำบากอยู่หนใด หัวใจก็ยังมีคนดูแล อาจจะมีบางคราวเราพบ ใครใหม่เกิดหวั่นไหวไปตามประสาคนไกลกัน แต่เรายังมีใจ กันไว้ไม่หวาดหวั่นจะไม่เหลือดวงใจที่คิดเพื่อใคร สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดูเสมอหากเราเผลอลืมไปแล้วดวงใจจะหาย มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดูเสมอหากเราเผลอลืมไปแล้วดวงใจจะหาย มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบันหกหมื่นกว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมื ลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซื่อๆได้ บ่บู นอชีวิตครูไว้กะเสียน ลาละเดอคำว่าที่เชออาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดีไม่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู ลาละเดอคำว่าที่เชออาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดีไม่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็น ครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู